โอ้ย
อ่า <laughs> อ่า
แบบให้จัดอันดับนะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
Shot, motherfucker.
อุ้ย
Do it! Come on, kill me, I'm here!
เฮ้ยมีคนโกดังพี่เตรียมนะเตรียมนะมีคนโกดัง เข้าไป เตรียมพี่เตรียมเตรียม เตรียมเตรียมออกมาเลยเอาหัวมาออกมาพี่พี่โฟในโกดังพี่ข้างหน้ายิง ยิงยิงยิง
Fuck, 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 fuck! What the fuck? What the fuck was that? Help me! Help me! Nigga! Hey, what happened?
โอ้โห กดร้อย เฮ้ยเตรียมพร้อมเฮ้ยหันหน้ามาดิ แดน
Watch out!
แดน
Marked a location.
เออเอาพี่เอาละ เฮ้ยรถ
What the fuck was that?
แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ เฮ้ย reload back ดิเอาดิ
กูหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ไปซื้อกระสุนนะไปซื้อกระสุน
<laughs> กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยเอา
อุ้ยอุ้ย
เอาไป กำตามสนองพี่ไอ้กำตามสนอง
บาปไง
พี่กำตามสนอง เอา
ไอ้มันยิงบอด เฮ้ยมีคนโดดลงไม้เบสเนี่ย
เฮ้ยพี่ ยิงพี่ เฮ้ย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 
เฮ้ยขวา ขวา
Watch out!
เฮ้ยอันนี้ตีนั้น M4 ม่วง M4 ม่วงยิงดิ ยิงพี่M4 ม่วง ยิง เฮ้ยพี่ในบ้านพี่ในบ้านในบ้านพร้อมพี่ในบ้านนี่บ้านนี่
จอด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 บ้านไหน
เรือ FBI open up 1 2 3พี่บ้านพี่อย่าเพิ่งนะเราไปอยู่ใต้บ้านมันกัน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ test test ฮัลโหลครับ FBI FBI 1 2อย่าเพิ่ง ยิงยิง ไปท็อปตรงไอ้ท็อปตรงไอ้ท็อปเตรียม reload mag reload mag เลยมันลงมันลง มันแดงเต็มเลยเอาแล้วนะทิมมานะ วันเนี้ย เอาแล้วทีนี้แหละมึงโดนมึงโดน มึง
ผู้ชมท่านใดที่เพิ่มเสียงแบบประมาณเกินครึ่งนี้เต็มตัวเลย
เฮ้ยพี่วิ่งอยู่พี่เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง บีบเดี๋ยวผมดีแต่พี่อย่ายิงนะอย่ายิงนะโผล่หัวเฮ้ยคนจริงๆด้วย อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยมันไม่ยิงมันไม่ยิงเฮ้ยไม่ยิงก็แย่แล้ว อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง Chicken chicken โอเค I give you I give you ไปพี่ เอาวงพี่ bye bye พี่ลมปกคลิป
1 2 3
ไม่แล้วพวกนี้มาบังอ่ะ
เย
ทำ กดใหม่ ไม่ใช่อันนี้ดิไม่ใช่ มันจะมาเต้นตรงนี้ทำเพื่ออะไรวะ โดนนะ เฮ้ยใครอ่ะที่มาเต้นเมื่อกี้โดนดีๆนะจำชื่อไว้นะ โดนนะบอกเลยนะ หนีไม่ได้ครับ
LG
นะได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วกูจำเป็นต้องกลัวมึงเหรอ
จำเป็นต้องกลัวดิกลัวดิจำเป็นต้องกลัว
LG LX C
เนี่ย LG เหรอแค่นี้เหรอ โอ้โหยิงก่อน ยิงเขาก่อนยังไม่ตาย LG เราก็เอาเงินมันมาซื้อ102 นัด2กระบอก เฮ้ยวับมีคนนะเฮ้ยพี่เห็นปะรถ ยิง
แล้วกูจำเป็นต้องกลัวมึงเหรอ แล้วกูจำเป็นต้องกลัวมึงเหรอ แล้วกูจำเป็นต้องกลัวมึงเหรอ
ยิงอย่าเพิ่งยิง
โอ้โห
คันใหญ่ด้วยคันใหญ่ด้วย คันใหญ่ด้วย ตายแน่มึง ตายแน่
พี่เป้าใหญ่ด้วยเป้าใหญ่เป้าใหญ่
เตรียมตัวหูแตก
อุ้ยพี่โอ้ชิป
เฮ้ยแล้วคนขับรถเราอะไรเนี่ย
เอ้า
จบละ จบกัน
ไอพี่ ไปพี่ ไปพี่ เฮ้ยคนพี่ เฮ้ยตัวเดิมพี่เนี่ย777ตัวเดิมพี่ ที่เดิมที่เดิมพี่ที่เดิม ที่เดิม ตึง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 ถือปืนถือปืน ถือปืนถือปืน ถือปืน
เร็วสุดบนเกาะห้องเครื่องมีอะไรรู้ไหม
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
ไปนึงขอไปวนอีกรอบไปวนไปวนอีกรอบไปวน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 อีกรอบไปวนอีกรอบ
ไอ้นี่มันยิงไม่โดน
ยิงโดนยิงได้อุ้ย
ไอ้เจ๊
หาย ตัวหมดตี้เหี้ยมึงอย่าห่อมึงจะห่อทำไม
ไหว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  แล้วนึงตีลำก่อนเนี่ยตีลำดูไว้ ดอมินิกโตเรโต้อ่ะ
ดูมันมีการชาร์จนะ
พร้อมพร้อมพร้อมถือปืนถือปืนหันหัวมาดิ ไอ้แดนหันหัวมาโอ้
Watch out!
เล็งแล้ว
คนขับไอ้เหี้ยแม่
ความยาว เก็บกระสุนไหมพี่เติมไหมเติมไหมหรือพออยู่ เฮ้ยนี่พี่ยิง
ถนนหน้าเลยหน้าเลยข้างหน้าเลย
ไอ้หนูเอง
เฮ้ยมันมามันบ้านปะ
จำเอาไว้นะอย่ามาเล่นอย่ามา
เฮ้ยพี่พร้อมปะ พี่พร้อม1 2 3เฮ้ยเฮ้ย เราลง ยุเอารถ เฮ้ยเอารถเราไปพี่
ขโมยรถ
เอารถเราไป
มาขโมยรถขโมยรถ
เหี้ยรถพี่ดอมกู
Vehicle is smoking!
โอ้ my god
อย่าฟันมัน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 
มันจะยิงเรา
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอย่าครับฮัลโหล
กระโดดหลบกระสุนนะ ผมกระโดดหลบเอามันก็ไม่เป็น
ปั๊มยาง เออปั๊มยาง
ไอเบส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิงพื้นยิงพื้น
เฮ้ยยิงพื้นยิงพื้นยิงพื้นนั่น ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมีสองบอกไหมเหรอยิงยิง
ไหนก็
ยิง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 
มัน
คนเร็ว
ไอ้เหี้ย มึงแม้สำหรับเปียกไอ้สัตว์
มีตี้เดียวมั้ยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนี่ไง เกโย อย่าเพิ่ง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 ยิงนะอย่าเพิ่งยิงมันลงรอก่อนรอก่อน ลงไปหามัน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 
ถามมันดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ สวัสดีครับเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ผมเป็นห่วงคุณนะคุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับฮัลโหล ตอนนี้ขอ 1 2 3จบแล้วนาย เฮ้ยไม่ เฮ้ยพี่เตรียมพร้อม
เฮ้ย
1 2ยิง ไอแดนแม่งยิงสุดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครมาใช้ก็ร้อย
เจ็บแล้ว
เฮ้ยสวนพี่สวน